ขโมยพี่นิกเกอร์ก็ป้าขอทานนะดิขโมยทุเรียนเราไปแล้วอ่ะพี่
หยุดเลยนะป้า ป้าเอาทุเรียนผมคืนมาไม่งั้นผมแจ้งตำรวจนะ
อย่าแจ้งตำรวจนะก็ป้าอยากกินนี่ป้าไม่มีตังค์อ่ะทุเรียนมันตั้งแพงอ่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ ขโมยพี่นิกเกอร์พี่นิกเกอร์ขโมยเฮ้ย
มีอะไรอะบิว
ก็ป้าขอทานนะดิขโมยทุเรียนเราไปแล้วอ่ะพี่
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยหยุด ผมบอกให้หยุดไง
ไปนู่นแล้วพี่ติ๊กเกอร์ เอ้ารอด้วยดิ
หยุดเลยนะป้า เอาทุเรียนผมคืนมา นั่นมันของซื้อของขายป้ามาขโมยแบบนี้ได้ไง
โอ๊ยเหนื่อย
ป้าเอาทุเรียนผมคืนมาไม่งั้นผมแจ้งตำรวจนะ
อย่าแจ้งตำรวจนะ
โอ้ยพี่ติ๊กเกอร์แจ้งเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูก็รู้แล้วเนี่ยว่าป้าแกพูดไม่รู้เรื่องอะ
ใจเย็นก่อนสิบิว ป้าทำแบบนี้ผมเดือดร้อนนะครับ
ก็ป้าอยากกินนี่ป้าไม่มีตังค์อ่ะทุเรียนมันตั้งแพงอ่ะ
ป้าไม่มีตังค์แล้วป้ามาขโมยของแบบเนี้ยมันไม่ใช่นะป้า
ถ้าป้าอยากกินน่ะไม่เห็นต้องขโมยเลยครับ
ถ้าป้าบอกดีๆอ่ะ ทำอย่างกับว่าพวกเองอย่าให้ป้ากินฟรีอย่างนั้นแหละ
ก็ถ้าป้าขอดีๆอ่ะผมอาจจะให้ แต่ป้าขโมยมาแบบนี้ผมไม่ให้เอาทุเรียนคืนมานะครับ
เออเอาคืนไปก็ได้
เอาคืนมาเลยป้าหรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
เออเอาคืนไปก็ได้
เอามานี่ป้า เฮ้ย เละหมดเลยอะ ต้องเป็นตอนที่ป้าทำร่วงแน่ๆ
ป้าขอโทษ
โอ๊ยเละแบบเนี้ยเอาไปขายต่อไม่ได้แน่เลยอะพี่
โอ้โห เละจริงๆด้วยอ่ะ
เอาไงดีเนี่ยพี่
ไหนๆทุเรียนมันก็เละหมดแล้วอะ ขายไม่ได้แล้วป้าขอกินได้ไหมล่ะ
ป้า
ป้า
ป้าขอโทษแต่ก็ดีกว่าเอาไปทิ้งไม่ใช่เหรอเสียดายของ
งั้นเอางี้ ผมจะให้ทุเรียนเละๆนี่ป้ากินก็ได้
พี่ทิกเกอร์
แต่โทษฐานที่ป้าเป็นขโมยและทำทุเรียนผมเละ ป้าต้องมาทำงานชดใช้ค่าทุเรียนให้ผม1 วัน
จะให้ป้าทำอะไรก็ได้ ขออย่างเดียวอย่าจับป้า และให้ป้าได้กินทุเรียนนะ
ดี งั้นป้าแค่เฝ้าร้านให้ผมก็พอ
พี่แน่ใจนะ
โอ๊ย ทุเรียนจ้า มาซื้อทุเรียนเร็วๆ
ป้าแกก็ขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพี่
ทุเรียนจ้า ทุเรียนมาซื้อทุเรียนแล้ว
นั่นน่ะสิ เรียกลูกค้าไม่หยุดเลย
ว่าแต่ทำไมพี่ไม่เอาเรื่องป้าแกอะ
ก็ดูป้าแกสิบิว ป้าแกแค่อยากกินทุเรียน แต่แกไม่มีตังค์ซื้อ ก็เลยต้องขโมย ไม่มีใครอยากเป็นขโมยนะบิว ถ้าไม่เข้าตาจนจริงๆอะ
แหม พระเอกจริงๆนะพี่เนี่ย ว่าแต่แกจะไม่ขโมยอะไรอีกใช่ไหมอะ
ใจซื้อใจไงบิว ดูป้าแกสิ ว่าแกมีความสุขแค่ไหนที่ได้กินทุเรียน ถึงจะเป็นทุเรียนเละๆก็เหอะ
ทุเรียนจ้า ทุเรียน มาซื้อเร็วๆ
ฉันก็หวังว่าป้าแกจะสำนึกบุญคุณเรานะ
ทำบุญกับคนน่ะอย่าไปคาดหวังผลตอบแทนเลยบิว แค่เขามีความสุข เรามีความสุข แค่นั้นก็พอแล้ว
จ้า พ่อพระเอก งั้นฉันไปแพ็คทุเรียนต่อแล้วกัน
ทุเรียนจ้า มาซื้อทุเรียนเลยจ้า ทุเรียนจ้า จะซื้อทุเรียนเหรอจ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเอามา
ขโมย ขโมย
ปล่อยเอามาไง
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย เอามานะเว้ย เฮ้ยหยุดนะ
ป้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ไอหัวขโมยอ่ะ มันมาขโมยเงินเองสองคนไป ข้าก็แค่ไปแย่งคืน
ฮะป้า นี่ ป้าสู้กับโจรเนี่ยป้าไม่กลัวเลยเหรอครับ
กลัวสิ แต่ข้ารู้แค่ว่าข้าจะให้ใครมาขโมยเงินเองสองคนไปไม่ได้
ป้า นี่ป้าทำฉันอึ้งมากเลยนะ แล้วป้าต่อสู้กับมันยังไงอะ
ป้าก็เอาเปลือกทุเรียนป้าใส่หลังมันน่ะ
ขอบคุณมากนะครับป้า ถ้าไม่ได้ป้าเนี่ย โจรมันคงได้เงินผมไปแล้ว แต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ยป้าต้องระวังนะครับถ้ามันทำลายป้าขึ้นมาจะทำยังไง
จ้าข้าก็อยากตอบแทนเองสองคนน่ะให้ข้ากินทุเรียนและแถมยังไม่เอาเรื่องข้าอีกอ่ะ
โถ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับป้าสำหรับทุกอย่างเลยนะทั้งช่วยเฝ้าร้านช่วยขายของแถมยังสู้กับโจรอีก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ก็ป้าไม่มีเงินตอบแทนค่าทุเรียนนี่ป้าก็ขอตอบแทนด้วยน้ำใจแล้วกัน
แต่ว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยป้าห้ามขโมยของคนอื่นอีกนะคะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใจดีเหมือนกับพวกหนูสองคนอะ
จ้ะป้าไม่ขโมยอีกแล้วแหละงั้นป้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับป้า พวกเราสองคนมีอะไรจะให้ป้าด้วย
นี่ค่ะพวกเราให้ป้าถือว่าตอบแทนวันนี้ค่ะ พี่ทิกเกอร์ ป้าแกคงชอบทุเรียนมากถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยอะ
ป้าครับ นี่ป้าดีใจที่ได้ทุเรียนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่าหรอก เอ็งให้ทุเรียนข้าทั้งลูกอ่ะข้าไม่มีมีดแล้วข้าจะไปปอกกินยังไงอะ
เอา
ป้า หนูลืมไปเลยอะค่ะ
เอางี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปปอกทุเรียนใส่กล่องให้ป้า นี่ครับป้า ปอกใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจมากนะเอ็งสองคนดีกับป้ามากเลย
ป้าครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยป้ามาช่วยพวกเราขายทุเรียนได้อีกนะครับเดี๋ยวผมให้ค่าจ้าง
โอ้ยป้าเอาค่าจ้างเป็นทุเรียนก็พอ
ได้เลยครับ
งั้นป้าไปแล้วนะ
โชคดีนะจ๊ะป้า
จ้ะ
ทานทุเรียนให้อร่อยนะครับ
จ้า
เก็บร้านกันเถอะ